ค่ะ ค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีค่ะนำอาหารมาให้แม่ฟ้าใสน้องรุ่งฟ้าค่ะ แล้วก็แม่แสนรักค่ะ ก็มีกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมทองค่ะ มาแล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่นำอาหารมาเลี้ยงแม่ฟ้าใส น้องรุ่งฟ้าแล้วก็แม่แสนรักค่ะ ยังเหลือกล้วยหอมอีกตะกร้านึงนะคะ ขอบคุณสำหรับอาหารให้กับ น้องรุ่งฟ้าแม่แสนรักนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากค่ะมากมากค่ะ เรารู้สึกดีใจนะคะที่ท่านมามอบอาหารให้กับ แม่ลุงฟ้าแล้วก็น้อง แม่ฟ้าใสน้องลุงฟ้าแล้วก็แม่แสนรักขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับอาหารในวันนี้นะคะ แล้วก็จะมี แตงไทยด้วยค่ะ เราจะมาลองดูนะคะว่าน้องๆ กินแตงไทยไหมคะ ลองดูค่ะ
กินไหม
กินไหมคะ อ๋อกินค่ะ รู้สึกว่ากินดีมากเลยค่ะแตงไทย แม่และ แม่ฟ้าใส แม่แสนรักและน้องลุงฟ้านะคะไม่เคยได้กินแตงไทยเลยค่ะเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้กินแตงไทยค่ะ พ่อควานได้นำแตงไทยมาให้อีกแล้วนะคะ กินดีมากเลยค่ะ แตงไทย เป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้องรุ่งฟ้าและก็แม่แสนรัก แม่ฟ้าใสได้กินแตงไทยค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ กินดีมากค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ได้นำอาหารมาให้น้องรุ่งฟ้าและก็แม่แสนรักแม่ฟ้าใสค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพังฟ้าใสแฟมิลี่นะคะ
ไม่เอาอะไรกล้วยหอม ไม่เอากล้วยหอมเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ได้นำอาหารมาให้แม่ฟ้าใสน้องรุ่งฟ้าแล้วก็แม่แสนรักขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวของเรานะคะ พังฟ้าใสแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้มีเมตตาและเอ็นดูน้องรุ่งฟ้านะคะ และครอบครัวของเราค่ะ ขอบคุณค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ